ผมพาดูมุดดำสองสามปากครับพี่น้อง นี่ หนึ่งปาก ฝั่งด้านนู้นอีก นู่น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  กำลังรับเครื่องดื่มและโผล่มาอีกหนึ่งปากครับพี่น้อง เรามาลุ้นกันครับผม ดำลงไปแล้วหนึ่งครับ
ดื้อไม่ของนี่เนาะ
ไม่กอง <laughs>
ตายตายตาย
อูอูเงียบเลยนะบอกไม่กองนี่เนี่ยอูเจอแล้ว
แม่ บ่ปากได้แล้วเพิ่นเงียบเกียบเลยวะ ดีแล้วผมย่างไก่มองเนี่ยแต่มันก็ถึงน้อยอย่างนี้เนี่ย
ชัวร์อูฉาเนี่ยสิบห้านาทีอ่ะกว่าจะได้ มา ดู ปากนี้ครับครับเห็นบอกว่าปลาข้าวปลาข้าว
วันนี้ที่จะวันนี้
ปลานิลนี่
หลายตัวอยู่ มามามาเงินน่ะมา เห็นแดงๆนั่นน่ะเงินน่ะ
ตั้งใจดูสามปากนะครับ นี่ มุดดำแล้วขึ้นบนแพแล้ว
มุนปุ้ยแห
ไหนดูไส้โลน ปึ๊บมา เป็นไงครับเซียนตวง เงียบจ้อย เอา มุดดำเนี่ยมุดดำ
ยกคำแล้วเนี่ยปลากันดิ้นดียึดเหยียบปลาอยู่ได้แต่ว่าบ่เอาอ่ะ โอ้ยแต่ชิดมีเงินต้องไม่ต้องบอก ไปดูถ้าไฮโลไปดูถ้าเอาไฮโลมาปักกันอยู่
ฮึบ มุดดำก็น่าลุ้น
เจ๊ไหลไม่มาเจ้ายืมเงินใครแดงมีเงิน
ลงไปอีกลงไปอีก
โอ้ โอ้มีแต่ไม้ เต็มแห
เต็มแห
หาบ่อป่าไปหาถามทางหลวงพ่ออยู่
โอ้โหอันนี้น่าลุ้นกว่าครับพี่น้องนี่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  ยังยังยัง มีแต่ไม้มีแต่ไม้อีก สูงกลับสักหน่อยดิ
โอ้นายเจ้าอู โอ้ยปล่อยขึ้นขึ้นกันนะวะ
เดี๋ยวครับพี่น้องดู ฝั่งนี้ก่อน ไหนตะโรดตะโรดคือดูตะโรดทางไหนขึ้นทางไหน
เจ้าไปขึ้นกับขึ้นนะ
โอ้โห
ขึ้นเงินกับขึ้น
ปึ๊บมา เจ้าไม่ได้คืนทกแห
กับเฝ้าคืนเงินน่ะ
มา
เดี๋ยวยิ่งไม่ได้เดี๋ยว
โอ้ ไม่ได้ขึ้นบีบคอขาดเลาะขอบหนองนี่แหละ
เป็นไงครับเซนอู สัมปทานท่านขายเขาเท่าไหร่ครับฝั่งนี้ เซนอู
โอ้
งานผมมาฐานที่เราไม่ต้องห่วง งานผมแต่ละคนเจ้าดูเถอะ
นี่ยังล่ะ
นู่นนู่นเสียงต้นเสียงครับพี่น้อง
อย่าให้มันไหลหาดข่อยเด้อ
สองบอนี่จะไม่หามไม่เลยว่ามันแข็งไหลก็ไม่ต้องไป
มา โอ้ โอ้โห โอ้คุณภาพจริงๆครับพี่น้อง
เพื่อนเลยงานเจ้าไม่ได้คืนทุกคนดอกหนูเดียว
บอกว่าเอาคืนมาเงินหน่อยเอาคืนมาขันที่ให้น่ะ มาเด็กดากเว้ย
ปาด ปาดพี่น้องเลย นั่นคือเซียนป้องเห็นบ้านหนองวาตำบลชีลองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องเฮ้บจากลาเลย